สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็กระจกไฟฟ้าไม่ได้ทำงานครับ ของรถ Toyota Fortuner นะครับ ซึ่ง ใครๆที่ใช้รถ Toyota Fortuner นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยน แบตเตอรี่แล้วกระจกไฟฟ้าไม่ได้ทำงานนะครับ อันนี้ มาเรียนทฤษฎีด้วยกัน อันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการรีเซ็ตนะครับ ก็ มาดูด้วยกันอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ ก็เรียนทฤษฎีไปด้วยกันนะครับ อ่าหนึ่งไปแล้วก็เอามีกระแจนะครับกระแจรถนะครับ ปิดไปที่ตำแหน่งออฟนะครับ ไม่ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสองก็ ดึงกระจก ไฟฟ้าที่ข้างประตูในตำแหน่งปิดนะครับ ปิดไว้ทั้ง กระจก ปิดให้สนิททุกๆบานนะครับเมื่อถึงเราปิดกระจกนะครับ ปิดหมด หมดทุกประตูนะครับ แล้วก็ปล่อยสวิตช์กระจกไฟฟ้าสักครู่ เปิดไว้ พักเพื่อจากนั้นเปิดสวิตช์กระจกค้างไว้ ข้างบานละหกนาที นอกจากนั้นเราก็ ดึงกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นมานะครับ ปประประมาณหกวินาทีนะครับ สี่แล้วก็กดสวิตช์ไปที่ตำแหน่งเปิดนะครับ ก็ กดขึ้นนะครับ เพื่อเลื่อนกระจกขึ้นมานะครับ เพื่อเลื่อนขึ้นให้จำสุดนะครับ ก็ปะไว้หนึ่งนาทีนะครับ ห้าก็เป็นการปล่อยสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ไม่ถึงปล่อยก็ เราเลื่อนขึ้นจำสุดแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ประมาณสี่วินาทีนะครับ ก็หกเป็นการดึงสวิตช์ไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าในตำแหน่งปิดค้างนะครับ ไว้อีกครั้งจนกระทั่งกระจกปิดสนิทจาก นั้นดึงสวิตช์ค้างไว้ประมาณหนึ่งนาที ที่มากกว่าครับ ถ้าปล่อยเป็นสวิตช์อันนี้ขอสาเหตุนะครับ ถ้าปล่อยสวิตช์ในขณะที่กระจกไฟฟ้ากำลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะปฏิบัติตั้งแต่ขั้นตอนแรก อันนี้ถ้า ใครใช้ มันมีการผิดพลาดก็ ทำการเริ่มใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็กระจกไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับของ รถ Toyota Fortuner นะครับ เราก็สามารถแก้ตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งช่างมีแต่ เพื่อหาความรู้เล็กน้อยๆนะครับ ก็เฉพาะรถ Toyota Fortuner นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ